สวัสดีครับพบพ้อกันกับตลาดนัดโคกระบือ บ้านแจ้งหวางยโสพี่น้องบ้านแจ้งหวางยโสจำวันที่10 ธันวาคม 2567แล้วพี่น้อง เวลาประมาณ 7:11แล้วพี่น้อง ช่วงเช้า บรรยากาศซื้อขายงัว ติดตามติดชมเด้อพี่น้อง มึงราคางัวนำกัน มาหลายพี่น้องงัวก็มาหลายอยู่ แดงจริงครึ่งอยู่ โอ้งัวหลายคนก็หลายเด้อพี่น้อง คนหลายครับ มาชมราคางัวราคางัว เดินบ่ บรรยากาศซื้อขายงัว คนก็คึกขึ้นพี่น้องโอ้งัวหลายงัวหลายโอ้ตัวผู้ก็หลายเด้อพี่น้อง แล้วเราบ่เนี่ยเรียบร้อยแล้ว โอ้เรียบร้อยแล้วพะนะ สวัสดีครับเปิดร้านไปไหนครับแม่เนี่ย
13,500
เนี่ยปืด 13,500 หมื่นกว่านะ สูงก็104ได้อยู่พี่น้อง เนาะสูง137ขึ้นวันเท่าไป104 100เซียนอ่อน3จีแก่ แล้วตัวนี้เด้
ตัวนี้13,000ครับ
ตัวนี้ 13,000นี่ 13,000พี่น้อง 13,000มึงเอานี่พี่น้องหมื่นนี่ราคาหมื่นกว่าเท่านี้พี่น้องสีแดงพร้อมแล้วลูกแค่ตัวละแม่นี่ไอ้
งัวลูกแรกไปทั้งสองครับ
ลูกแรกเบอร์ตั้งสองเนาะเอามีเบอร์โทรป่ะครับพ่อย
062
062
176
176
5525
5525โทรเข้ามาพี่น้องงัวมาใส่ครับ
อำนาจเจริญ
งัวอำนาจเจริญเนาะอ้าวผู้ใดสนใจอยู่ขอกอยู่ฟาร์มก็โทรไปราคาหมื่นกว่านี่ราคาบ่แพง นี่พี่น้องมึงหน้าตา งัวลูกสองพี่น้องงัวลูกสองอันเอาไปก็เป็นโตที่สามผสมไป โครงสร้างกับมันเนี่ยหมื่นกว่าแล้วพี่น้องนี่ ผู้ใดสนใจก็โทรหาเราพี่น้องราคาหมื่นกว่า อ่ะโทรเช็คตัวถามเพิ่นไปพี่น้อง มันเป็นอย่างอีกน้อนี่เอาคือยังเป็นจังซี่ระบาดนี่ เอามันออกอย่างนี้ <laughs> ง้อผู้ใดนี่มัน ให้ขัดคอ <laughs> เอา <laughs> ง้อแม่ลูกว่านี่อันนี้แม่ลูกเด้อพี่น้องแม่ลูก แม่ลูกโอ้ สาวบ้านขามเป็นมาไทยงัวเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ยังออกสนามไก่อยู่สาวบ้านขามเป็น อ่ะมึงบรรยากาศซื้อขายงัว มาจากโตมานี่นี่บ่เอาตัวผู้มา
แม่น
อ๋อแม่นั่นจักบาทแม่ใหญ่นี่
14,500
14,500เปิดสายหู 14,500อันนี้ตัวผู้มันต้องเก่าบ่นี่
แม่น
จักบาทตัวผู้นี่
ผู้นี่อยากได้22
22เอาเบอร์โทรมา
094
094
767
767
1954
1954โทรเข้ามาพี่น้องอันนี้หมื่นเท่ากับแม่ใหญ่นี่
14,500
14,500พี่น้อง 14,500หูกระทบพี่น้องหูกระทบผู้ใดสนใจโทรมานี่โอ้สูง หาได้พี่น้อง105ได้105ได้พี่น้อง อ่ะลูกเล็กโตจังก็โทรบอกโทรว่าโทรเช็คโทรหาเพิ่นไปตัวนี้ก็สายหูเด้อพี่น้องสายหู ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้อง อันนี้เจ้าบาทนี่ครับนี่พ่อให้นี่
นี่เลย15,000ครับ
โอ้นี่15,000โอ้ยหนูว่าราคา15,000สูง104ได้เนาะนี่เนาะ แต่ว่าโครงเงาโครงเงาพี่น้องแข้งขายืนเหยียดดี แข้งขา เครื่องดำอยู่พี่น้องเครื่องดำ เครื่องดำหนาโหนกนุ่นดี เอามีเบอร์โทรบ่อ้าย
098
098
237
237
4268
4268อ้าวโทรเข้ามาโทรเข้ามาพี่น้องงัวมาใส่กระโทรบอกโทรบาโทรเช็คโทรหาเพิ่นไปพี่น้อง เอาบรรยากาศซื้อขายงัว คือขึ้นพี่น้องคือขึ้น อ่ะยังไปป้องได้เนาะ คอกได้ระว่าพะนะ <laughs> คนมาซื้อหลายเด้อพี่น้องมาซื้องัวซื้อควายหลายอยู่
นี่กูพูดหน่อยๆบ่หยด มันเป็นจังได ว่าจะไปเห็นแนวเดียวเว้ยเอามาก็เลย
เตะตัวมาเนี่ย ไม่ตัว
สามตัว
หมานวะ
พอได้เล่ม
พอได้เล่มนี่เดี๋ยวตัวนี้วะจักบาทละแม่เนี่ย เฮ้ย
คู่นี้แหละ
คู่นี้เลยจักบาทเนี่ยคู่นี้ จักบาทตัวนี้
30,000ไป
แม่เนี่ยแม่ลูก30,000ไป30,000อ่อนๆเนาะเห็นปะ โอ้โค้งสีดำสีหมองสีบักตาลลูกตัวเมียเนาะ ลูกตัวเมีย ร้อยลูกจักตัวเลยนี่
ลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียวนะเอาเบอร์โทรมาแน่นี่
092
092
9219
9219
381
381โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาพี่งัว สีเครื่องดำครบพี่น้องเครื่องดำครบผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัว มานำกันบ่ มานำกันอ่ะมันปล่อยมัน นี่กับแม่ลูกกับพี่น้องแม่ลูก บรรยากาศซื้อขายงัว มาส้นทางเขาอีกป้องหนึ่งพี่น้องป้องหนึ่ง คนก็สิซื้ออยู่เด้พี่น้องแต่ว่าซื้อดีอยู่เด้
ตัวไหน
นี่กับแม่ลูกอ่ะมึงแม่ลูกนี่ก่อน นี่แม่ลูกนี่จักบาท
ขายดีผม
แม่ลูกจักบาทเลยเนี่ย
แม่ลูก
ครับผม
24,000 ครับ
24,000ต่อรองไป
24,000
เราเป็นลูกผู้ใดนี่เราเป็นลูกผู้ใดนี่ลูกเรา
ลูกเราบ่
แม่นอยู่
31
ลูก31เนาะเราได้ลูกจักตัวแล้วบ่มีเราได้ลูกจักตัวแล้ว
ได้ลูก2 ตัว
2 ตัวนะเอาเบอร์โทรไหม3 กระทองผสมแล้วเอาเบอร์นี่นี่
080
080
720
720
9367
9367โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาพี่น้อง เครื่องแดงพี่น้องเครื่องแดงลูก31พะนะโทรเช็คโทรถามเพิ่นไป การซื้อการขายมันจะต้องบอกกันอีกยาวๆเด้อพี่น้องอ่ะมันๆพ่อมันๆ อีกแม่หนึ่งเนาะ แม่จะเอาไปใส่ละบัดนี้ อ๋อมาหานี่มานำกันเนาะเท่าไหร่นี่ตัวนี้ 13,500เอานี่13,500เอาเบอร์เดือนใดพ่อน้องเบอร์เดี๋ยวมานำกันพี่น้องมานำกันอ่ะ โทรเจกโทรถามเพิ่นไป เด้งรายละเอียดก็โทรบอกกันอีกทีหนึ่งพี่น้องโทรรายละเอียดกันทีหนึ่งการซื้อการขายงัว นี่ตัวนี้ก็แดงดีอยู่เนาะแม่น้องเจ้าวะ
บ่แม่นครับ
เจ้าบาทนี่ตัวผู้วะ
แม่นตัวผู้
ตัวผู้ทั้งสอง
ตัวแม่ขายแล้ว
ตัวแม่ขายแล้วตัวผู้หลายไปไหนเนี่ย
ตัวผู้19ครับ
19,000นี่19,000แม่นั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ เอาเบอร์โทรมาแน่นี่ตัวผู้ตัวนี้ นี่บ่086 257 9804โทรเข้ามาได้ตอนนี้ เล่บินมาสเตอร์
นี่ซุ่มนี่ก็สีของผมอีก
อันนี้ก็แม่นวะนี่ เอานี่ นี่เอานี่
นั่นละ
นี่จักบาทกันนี่
สองห้อง
32,000นี่ต่อรองไป นี่ต่อรองอีก 32,000แม่ลูกเราเป็นลูกผู้ใดเลยนี่
ลูก บ่ได้ใบวะ
ลูกบ่ได้ใบเนาะเอาโทษตัวถามเพิ่นไปอ่ะมันพ่อยเบอร์นั่นล่ะพี่น้องเนาะเบอร์นั่นเนาะเอาได้ละเอาขอบคุณครับอ่ะมันพ่อย เอาบรรยากาศที่ขายงัว นี่สาวบ้านขาม สาวบ้านขามเราก็กำลังสัมภาษณ์อยู่พี่น้องผู้ใดสนใจเมืองสาวบ้านขามเด้อเอาพี่น้องนี่อีกแม่นึงเปิดร้านมันได้ครับนี่ 45,000สูง140
ประมาณ100
45เนาะ45 50ได้เนาะ45ต่อรองไปเครื่องดำแล้วลูกจักตัวละครับนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะเขาว่ามีโดยธรรมชาติได้สวยๆงามเครื่องดำครบ นี่เครื่องดำครบพี่น้องเครื่องดำครบแล้วลูกผู้ใดเลยลูกแล้วเนี่ย
ลูกบา68ครับ
ลูก68เนาะลูก68ลูกตัวเมียเด้อนี่สาวบ้านขามก็ทายไปเอาครับสวัสดีครับเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรเนี่ย
08
08
274
274
99
99
122
122โทรเข้ามาเนาะส่งฟรี100 โลโอ้100รับประกันตำนี้ได้เบิด
ครับ
100 โลไก่เด้อ <laughs> ไก่เด้อเอาต่อรองกันได้เอาเพิ่มอีกนิดน้อยก็พุ่นละแพ้โคราชพุ่น <laughs> เอามันไฟมันจับจอกจับส่งกันอ๋อรถก็กำลังลังเขาพี่น้องรถกำลังลังเขานี่อีกแม่นึงพี่น้องแม่นึง อันนี้เปิดร้านไหมครับนี่
25
25,000ต่อรองไป
แม่
ลูกตัวเมียเราเป็นพ่อเราเป็นลูกผู้ใดล่ะครับนี่
ลูกบักหลงลูกบักหลง
ลูกหลงเนาะลูกหลงลูกหลงสูง105ได้นอนเนาะ105แม่น
สูง150กว่าอยู่หรอ
50กว่าแล้วลูกจักตัวละครับนี่
สองตัว
สองตัวนี้เนาะ สองสามตัวผสมไม่กับตัวสี่ตัวยังไปอ่ะ นี่พี่น้องทรงเล่าเครื่องสูงเด้อพี่น้องสูง งัวโค้งเนาะพี่น้องงัวโค้งเอาเบอร์โทรมีบ่ครับเบอร์โทร 081 070 4869โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามางัวมาใส่ครับ
อยู่ยโสเนี่ย
งัวยโสเฮานี่เนาะจะจอกจะจงพี่กับเว้ากับว่ากันไปเพียงงามๆลูกก็งามสีแดงเข้มพี่น้อง สีแดงเข้มชัดเจน สีแดงเข้มชัดเจนลูกตัวเมีย แดงเข้มนี่อีกแม่นึงเนาะพี่น้องครับแม่ลูกไปหลายไหมครับไม่ให้
เปิดไป25,000จ้ะ
25,000ต่อรองไปนี่ลูกแล้วนี่โอ้ลบลูกผู้ใดล่ะครับนี่ พ่อแม่ ลูก31เด้อพี่น้องนี่ลูก31พี่น้องลูก31ลูกก็ออกว่าท่านโดนเนาะนี่เนาะ ลูกเศร้าหามือเนาะเศร้าหามือเครื่องอมแดงพี่น้องเครื่องอมแดง โอ้งามๆมึงเอามาเอาเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรเนี่ย
082
082ยังก่อน
74
74 99
122
122โทรเข้ามาพี่น้องเราลูกจะตัวละกันนี่
งัวลูกสองเลย
ลูกสองนี่เนาะลูกสองนี่ลูกตัวเมียได้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาหาเพิ่นพี่น้อง รายละเอียดก็เว้ากันอีกเช่นการซื้อการขายงัวมันต้องเว้ายาวๆกันไปเด้อพี่น้อง มันยั่งก็เว้าไปกันบ่ยั่งก็โทรเช็คโทรถามเพิ่นให้มันชัดเจน เพราะว่างัวมันก็เดินทางกับพี่น้องมันก็สิได้ขายคนนี้มันห้อยมัน
ให้ผู้ซื้อกันนะบาด
ให้ผู้ซื้อกันนะพะนะ
เขาไก่ข่อยต้นนั้นเจ้าข่อย
เอา อย่าเว้ารัดกันพะนะ
7,000ข่อยก็บ่ขายข่อยอยู่
อย่าเว้ารัดกันพะนะจักบาทอะเพิ่นไล่ได้กันจักบาทแล้วเนี่ย
บ่ได้กันตัวกันอยู่
เพิ่นให้หลายปานใด
หมื่นกว่า
หมื่นกว่าเฮาสิเอาหลายปานใดบัดนี้
เดี๋ยว9,000 19,000
19,000ตัวเดียวนี่บ่ แต่ตัวนี้เด้
ตัวนี้ ห่วยใต้หมื่นอยู่
ไต่หมื่นเนาะตัวผู้อ๋อตัวพี่อันนี้19,000แต่ว่าเราสิให้ไต่เราสิให้หลายปานใด สายหูพี่น้องสายหู ได้บ่พะนะได้เท่าใด6,500เอาไป
7,000นั่น
ได้บ่
7,000
7,000บ่ขาย
นี่เทวดาเดี๋ยว
เอาว่าท่านขายกันพะนะ สิยุสิย้อนกันเอาก็ขึ้นจักหน่อยลงจักหน่อยมันก็ได้ส่วนตัวพอเนาะ
ไปยืนข้องยองของย่องมัน
<laughs> เอาสิยืนจังซั่นเอาเว้าไป จักละ
ข่อยว่าจะขายเรื่อยมันขายจะลูกมันออก
เออ
เสียดาย
งามเราเสียดายอยู่พะนะ
ว่าก็เอาไปแต่ขาย25,000มันพี่
ถามมันพี่อยู่
นั่นล่ะข่อยได้เจ้า
สูง150ได้อยู่พี่น้องสูง150
ผมว่าย่านทั้ง
สิซื้อสิขายกันอยู่พี่น้อง
กินเราบ่
<laughs> เอาเบอร์โทรตัวนี้นะนี่ เบอร์โทร
063
063
145
145
7201
7201โทรเข้ามาเนาะแต่ที่แน่ๆอีพอสนใจอยู่เนาะอีพอเราอยากได้อยู่แต่ว่าราคาบ่ทันลงโตกัน แต่ว่าเจ้าของไปได้18เนาะแม่นบ่ อีพออยากได้16ว่ะ <laughs> โอ้ยก็ขึ้นลงๆก็ได้กันตัว เอาเป็นได้ว่าเอาสิได้ขายกันอยู่พี่น้องสิได้ขายกันอยู่ เอาแล้วเราบอกตัดคลิปแล้วบ่สาววันขามเอ้ยสวัสดีครับสาววันขาม
เต็มค่ะ
ตีเม่มเต็ม <laughs> เอาเม่มเต็มมานะเอาพุ่นอ่ะพุ่นบ่หลบออกจากเทียแล้วพี่น้องเลย นี่เราได้ติดตามมาเล่าในเด้อสาวบ้านขามชาแนลก็ได้เนาะให้ยอดไล่ได้หลายเด้อสาวบ้านขามเอาสวัสดีครับครับสวัสดีครับ เฮ็ดได้พอหาหยังหาเบอร์โทรบ่นั่นน่ะ เปิดไลฟ์มาได้ล่ะครับเนี่ย
เปิดเช่าเก็บ
แม่ ตัวนี้16ตัวนี้27 20,000กับนี่เนาะเอาราคามาเราเป็นลูกผู้ใดหูวะนี่
บ่ฮู้ครับ
บ่หูเนาะอันนี้ก็ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้
อันนี้ตัวเมียเนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรมาแน่นี่
เอานี่
เอานี่พะนะ เฮ้ยตัวไหนอ๋อ0619985044เอาพ่อคุณเนาะ
ครับ
เอาพ่อคุณเอานี่โทษหาพ่อคุณเด้อเอามาตัวใส่ดอกพ่อคุณนี่ก็ได้
อยู่ยโส
อ๋อยโสเฮานี่เนาะเอางัวบ่อยู่บ่ไกลแบะโสเฮาเด้อพะนะพูดห้องเสียงบักม่วนพะนะ
ไปน้ำ
มาจักบาทสิให้ไปนำกันเนี่ย
25,500 พี่
25,500ต่อรองไปโอ้25,500ลูกก็ลูกเป็นเลนบ่นี่
เล่ตัวแม่ครับ
แม่ธรรมศาสตร์นี่เอา
แม่ก็
เราเลยลูกจักตัวผสมอีกแล้วซื้อ2ได้3เอาเบอร์โทรมานี่
089
089
239
239
2358
2358เอาโทรเข้ามา
สนใจทักมาเลย
ผู้ใดสนใจทักเข้ามาโทรหาเพิ่นไปเลยบอกกันยาวๆไปเนาะพ่อยเนาะ
ครับครับ
อยากให้หาให้หาหยังก็บอกกันไปอ่ะมานานพ่อยมันการซื้อการขายงัวมันก็ต้องมีรายละเอียดกันจักหน้อยเด้อพี่น้องนี่ ที่ยังเอามาหน่อยเถอะพะนะเอามาได้หลายตัวเนาะ <laughs> เออเรียบร้อยเห็นปะ เออบ่ได้มาเลี้ยงมาได้ขายตั้งวันพุ่นบ่ แม่นี่จักบาทนี่แม่ขาวๆใหญ่เนี่ย52เราเป็นลูกผู้ใดเนี่ยนี่ลูกเรานี่ ลูก31นี่เราได้ลูกจักโตแล้ว ลูกตัวเดียวนี่เนาะลูกตัวเมียพร้อมเด้อพี่น้องสูง105บวกอยู่106ได้เนาะ105ได้106ได้แต่ว่างัวขาวออกลูกเป็นงัวแดงพี่น้องเครื่องดำพี่น้องเครื่องอมดำ แม่นั่นในบาทนี่33ลูกแล้วเป็นลูกผู้ใดนี่ลูกเรา นี่ลูกเราลูก68เอาเบอร์โทรมาเบอร์โทรมา033 0833 645 091เอาโทรมาเด้องัวมาจากอำเภอโพนไทรจังหวัดร้อยเอ็ดอ่ะซื้อการจอกจะส่งพี่ก็โทรเจอก็ทำกันไปพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัว นี่อ่ะ การซื้อการขายก็ต้องมีต่อรองกันนิดหน่อยพี่น้องมีต่อรองกันหน่อย อ่ะตลาดงัว เชียงขวางยโส อีกแม่นึงครับพี่น้องเนาะ ไปหลายไปไหนเลยเนี่ย
คู่นี้
ครับ
29,500 ครับ
29,500ตกตัวละ18,000เนาะ18,000 14,000 กว่าบาท โอ้ 14,000 กว่าบาทเนาะ 14,500 เออ แม่นบ่ เออ 14,500 29,500 อันนั้นนี่ ตัวนี้เด้ มากันบ่ อันนี้
ตัวนี้ 14,000
14,000
ตัวนั้น 13,000
ตัวนั้น 13,000 เดี๋ยวตัวนี้เด้
14,500
14,500 ของพ่อลบ อ๋อ
ตัวนี้ 15,000
ตัวนี้ 15,000 ตัวนั้น 14,000 โอ้ หลาย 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 เอา เบอร์โทรพ่อลบมาหลาย 082
29
29
11069
11069 เอา พ่อลบสุยโสเนาะ โทรเช็คโทรถามพ่อลบเพิ่นเด้อพี่น้อง จัดจอกจัดส่งก็บอกกันไปหลายตัว รายละเอียดก็โทรบอกอีกตัวหนึ่ง มันมีแต่งัวสาวแล้วพี่น้อง เอาหลาย หลาย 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 เอา ตลาดงัวเชียงขวางยโส คลิปแรกเอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อ สวัสดีครับ